หลังฝนตกมานะคะ วันนี้ไม่ได้เข้ามาในนี้นานแล้ว มัวแต่ไปสวนจตุจักรดู ต้นอ้อยังสวยเหมือนเดิมเลย อุ้ยพระอาทิตย์นี้สวยตรงนู้นน่ะ นกเต็มสนามหญ้าเลย สวยมากเลยตรงนี้ บึงบัวเราก็ยังสวยเหมือนเดิม เดินไปดูนกมีนกตรงนั้นสวยๆเลย ตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อน เรามาตรงนี้ก่อน มันจะมีน้ำค้างหยดอยู่บน นี่โอ้แดดแรงนะ5 โมงแล้ว มาเลยค่ะ ดูนกกัน ก่อนที่เขาจะบินไปซะก่อน นกตัวนี้สวยมากเลย นั่นไง หันข้างมาหาละอย่าเพิ่งบินไปนะ ขอถ่ายหน่อยก่อนนะ ตรงนี้ไอ้นั่นบินไปตรงกอหญ้าแล้ว เดินแบบชิลมากอะเนาะ ตัวเขาเบาอะนะเดินแบบโอ้โหปลาเพียบเลย นั่นค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ปลาผุดขึ้นแบบยุบยับยุบยับไปหมดเลย เนี่ย แล้วปลาเดือดแบบเนี้ยปลาอะไรเนาะปลาช่อนเหรอ แล้วนกมันจะกินได้ดีอ้าวพอเรามาใกล้หยุดเลยกี้น่าจะปลาช่อนหรือปลากระดี่นั่นไง ออกมาเต็มเลย เป็นวงเลย ผุดกันเต็มเลยปุบปับปุบปับปลาอะไรก็ไม่รู้นี่ค่ะเจ้านกมันก็อยู่ตรงนั้นเองโอ้ดูปลานี่ ปลาอะไรอะปลาลูกคอกเหรอ อาหารวิ่งอยู่ดูดูค่ะ ดีดดิ้นกันใหญ่เลย รับแสงแดด อันนี้น่าจะปลาหมอหรือปลากระดี่เหรอ อยากจะกระโดดลงไปดูใกล้ๆจังเลยดูว่าปลาอะไรดูผุดใหญ่เลย นกอยู่ตรงนั้นนะน่ะ นกมันอยู่ตรงนู้น มันเห็นแก้วอยู่ที่มันเลยไม่กล้ามากินปลา ไม่งั้นมันคงมาจิกปลากินแล้วล่ะ ปลาเยอะเลยอ่ะ นั่นน่ะ ผุดกันสนั่นเลย นี่เขาก็กั้นไอ้นี่ไว้ละ นี่ กั้นไอ้จอกแหนเนี่ย ไม่งั้นมันมาหมดปลาไม่มีที่อยู่ ฝั่งนี้เขาให้จอกแหนอยู่ มันเต็มไปหมดเลย นะ ฝั่งนี้ บัวและปลา ปลาจะได้ นี่กัน ดิ้นดีจริงๆเลยนั่นน่ะ สงสัยเป็นปลาสลิดหรือไม่ก็ ปลาหมอ ดีดดิ้น เพราะว่าฝนตกไปใหม่ๆนะ เล่นน้ำ โอ้ อากาศดีดี นี่มาดูนี่กัน อันนี้คือจิกน้ำ โอ้ยเห็นปลากระโดดกันดีดดิ้น ไปใกล้ๆนกกัน ไปใกล้ๆนกกัน จะบินไหมรอลุ้น นี่มีบัวสวยมากๆดูใบบัวค่ะ โอ้ยนะคะนก เจ้านกมันเดินอยู่บนใบบัวแบบ เดินแบบชิลมาก ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว เดินไปแล้วไปตรงนู้นสิมีปลาดิ้นอยู่ เนี่ย พอมาใกล้ก็เดินไวนะ หยุดละ ตรงนี้มีบัวสีขาวมีสีชมพู สีแดงนะคะ ดู ใบบัวหนาแน่นมากเลยชอบมากเลยตรงนี้ หนาแน่นจน ไม่รู้จะหนายังไงละ แดดมาแล้วยืนตากแดดแป๊บหนึ่ง แดดยามเย็น ดูใบบัวแบบซ้อนกันแบบ ปลาไม่สามารถออกไปไหนได้หรอกค่ะตรงนี้มันก็จะเป็น สนามโล่งๆสนามหญ้าตรงนู้นก็เป็นถนนปลาก็จะอยู่แค่แถวนี้แหละ นี่ค่ะนก ไปแล้ววิบินไปใกล้แล้วไปใกล้ปลาแล้วเดี๋ยวเขาจะตะกินปลาเราจะหาดู ว่าเขาจะจิกปลาไหมนะ วู้ หลอกค่ะหลอก เห็นบัวขาว โอ้โหบัวเยอะมากเลย ออกดอกกันตึมเลยอ่ะ เนี่ย ชอบตรงนั้นอะใบบัวแบบ ตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้าให้เดินเล่น สวนธรรมะของเรา มาใกล้อีกหน่อย นกก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้ว นู่นคุณสมบัติ ยืนอยู่ นั่น เขาไปแล้วเขาจะเห็นปลาละ เห็นปลาผุดแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นนกมันจิกปลากินไหม ดูค่ะบรรยากาศดีขนาดไหน บึงนี้เขาขุดขึ้นมานะคะ ตรงนี้เขาเป็นสวนธรรมะ เป็นสวนของที่อะไรสักอย่างที่ในอินเดียเขาจำลองมานะคะ เลย โอ้มีคนเก็บตำลึงนู่น นู่นนะ เขาเดินเก็บตำลึงได้กำเบ้อเร่อเลย ตรงนี้มีตำลึงนะคะสวนธรรมะ ที่แก้วเคยมา เดินไม่มาเดินนานแล้วอะตั้งแต่ฝนตกเราไปสวนจตุจักรกัน จริงตรงนี้อะอย่างสวยเลย มีต้นหญ้าเล็กๆดอกสีม่วงด้วย มีแมงปอ มีสารพัดเลยค่ะ แสงยามเย็น สวย พระอาทิตย์แรงแดดแรงมากอ่ะ นี่5 โมงแล้วนะ ยังมาแดดแรงขนาดนี้ ฟ้าหลังฝนเนาะเมื่อกี้มันฝนตก นี่สวย เจอนกละ มาใกล้นกอีกละ <laughs> นกบอกจะตามฉันไปถึงไหนบินไปแล้วไปที่นู่นอีกอะ รอบแล้ว ปลาก็ผุดดีจริง มีทั้งจอกทั้งแหนทั้ง แหนแดงแหนเขียว นี่เขากั้นตะข่ายไว้นะคะ ไม่ให้ปลาข้ามมาฝั่งนี้อ่ะ เพราะว่าข้ามไปฝั่งนู้นแล้วมัน จอกมันหนาปลาไม่มีอากาศหายใจ ตรงนี้ปลาผุดขึ้นมาหายใจได้ กั้นไว้นี่ ฝั่งนี้มันจอกเยอะเกินไป ปลาก็มีเนี่ยปลาทับทิมปล่อยไว้ ใต้เนี่ยมองไม่เห็นปลาแล้ว เพราะจอกเยอะเกิน บัวชมพู ไปหาใคร
ไม่รับสาย
ฮะ
อ่านไลน์เฉย
แล้วพ่อโทรไปหาใครเมื่อกี้
ไอ้นี่ไอ้โบให้พิมพ์งานพวกไว้สำหรับ ที่นี่ไง พวกนี้ชอบมาสั่งงานตอน10 โมง มาลองนี่
โอเคโอเค
ที่นี่กะลัน
พูดผิด เก็บบัว อร่อยไหมอ๋อเขาเก็บแหนงเนี่ย เพราะเขาเอาออกลอกแล้วใช่ไหม
อืม
พอแล้วเหรอ เฮ้ย